สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AutoFactHist ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่ห้วงลึกของประวัติศาสตร์และเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของโลกยานยนต์ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่ใกล้ตัวเรามากที่สุด แต่กลับเป็นสิ่งที่เราอาจมองข้ามไป นั่นคือเสียงสัญญาณเล็กๆ ที่เราได้ยินทุกครั้งเมื่อสตาร์ทรถ เสียงติ้ง เตือนคาดเข็มขัดนิรภัย เสียงนี้มีความสำคัญอย่างไร ใครเป็นคนริเริ่ม และทำไมมันถึงกลายเป็นมาตรฐานความปลอดภัยที่ขาดไม่ได้ในรถยนต์ทุกคันทั่วโลก วันนี้ AutoFactHist จะมาไขทุกข้อสงสัยให้คุณได้รู้ พร้อมแล้วหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ย้อนกลับไปในยุคแรกๆของอุตสาหกรรมยานยนต์ การคาดเข็มขัดนิรภัยไม่ใช่สิ่งที่ถูกให้ความสำคัญเลยแม้แต่น้อย ผู้คนในยุคนั้นมองว่ารถยนต์เป็นสิ่งของที่วิ่งช้า และอันตรายจากการชนก็ไม่ได้ถูกคาดคิดไว้มากนัก แต่เมื่อความเร็วของรถยนต์เพิ่มขึ้นจำนวนอุบัติเหตุและผู้เสียชีวิตก็เพิ่มตามอย่างน่าตกใจ นี่เองคือจุดเริ่มต้นที่นักวิศวกรและผู้ผลิตรถยนต์ เริ่มตระหนักถึงความสำคัญของระบบยับยั้งผู้โดยสาร หรือ Restraint System จุดเริ่มต้นของเข็มขัดนิรภัยแบบที่เราคุ้นเคยในปัจจุบัน เริ่มมีการพัฒนาในช่วงทศวรรษที่ 1950 โดย Volvo ถือเป็นผู้บุกเบิกที่สำคัญที่สุดในการนำเสนอเข็มขัดนิรภัยแบบ 3 จุด ซึ่งเราจะพูดถึงในลำดับถัดไป แต่คำถามคือทำไมผู้คนถึงยังไม่ยอมคาดเข็มขัดนิรภัย แม้จะมีแล้ว ปัญหาใหญ่ในยุคนั้นคือ แม้จะมีเข็มขัดนิรภัยแล้ว แต่ผู้ขับขี่และผู้โดยสารก็ไม่นิยมคาดกัน อาจเพราะความไม่เคยชิน ความรู้สึกอึดอัด หรือไม่เห็นความสำคัญอย่างแท้จริง นี่จึงเป็นที่มาของการคิดค้น ระบบเตือน เพื่อกระตุ้นให้ผู้คนคาดเข็มขัดนิรภัย แบรนด์แรก ๆ ที่เริ่มนำระบบนี้มาใช้คือ Ford ในช่วงต้นทศวรรษ 1970 โดยใช้สัญญาณไฟเตือนบนหน้าปัด แต่ปัญหาคือมันเป็นเพียงสัญญาณไฟ ผู้คนส่วนใหญ่ก็แค่เพิกเฉย เพราะไม่มีอะไรไปบังคับให้พวกเขาต้องทำตาม แนวคิดของการเตือน จึงต้องมีการพัฒนาต่อไปให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพื่อให้ผู้ขับขี่ตระหนักถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นหากไม่ปฏิบัติตาม ความท้าทายคือจะทำอย่างไรให้ผู้คนฟังเสียงเตือนนี้ นั่นนำไปสู่การพัฒนาระบบเตือนคาดเข็มขัดแบบเสียง ที่เรารู้จักกันดีในปัจจุบัน เสียงติ๊งติ๊งที่ต่อเนื่อง หรือเสียงบีบที่ดังขึ้นเรื่อยๆ หากไม่มีการคาดเข็มขัดนิรภัย ถือเป็นนวัตกรรมที่สำคัญมาก เพราะมันสร้างความรบกวนเล็กน้อย ที่ทำให้ผู้ขับขี่ต้องตัดสินใจว่าจะคาดเข็มขัดหรือไม่ และบางครั้งก็สร้างความรำคาญจนต้องยอมคาดในที่สุด บริษัทรถยนต์หลายแห่งได้นำระบบนี้ไปใช้ และปรับปรุงให้มีรูปแบบการเตือนที่แตกต่างกันไปทั้งความถี่ของเสียง ระดับเสียง และระยะเวลาการเตือน ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกออกแบบมาเพื่อกระตุ้นให้เกิดการตอบสนองด้านความปลอดภัย มาดูกันที่ Honda หนึ่งในผู้ผลิตรถยนต์ยักษ์ใหญ่จากญี่ปุ่น Honda ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยอย่างมาก และระบบเตือนคาดเข็มขัดของ Honda ก็ถูกพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ในรถยนต์ Honda ยุคแรก ๆ ระบบจะเตือนด้วยไฟและเสียงบีบที่ค่อนข้างคงที่ แต่ในรุ่นใหม่ๆ Honda ได้เพิ่มความฉลาดให้กับระบบนี้มากขึ้น เช่น สามารถตรวจจับน้ำหนักของผู้โดยสารได้ เพื่อให้แน่ใจว่าเบาะนั่งไม่ได้ว่างเปล่า แต่มีคนนั่งอยู่จริง และเตือนเฉพาะเมื่อจำเป็นเท่านั้น นอกจากนี้ในบางรุ่นยังมีระบบเตือนคาดเข็มขัดสำหรับผู้โดยสารด้านหลังด้วย ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของ Honda ที่จะสร้างความปลอดภัยแบบองค์รวมให้กับทุกคนในรถ เช่นเดียวกันกับ Toyota แบรนด์รถยนต์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความน่าเชื่อถือและความทนทาน Toyota ก็ไม่เคยละเลยเรื่องความปลอดภัย ระบบเตือนคาดเข็มขัดของ Toyota มีวิวัฒนาการมาพร้อมกับการพัฒนาเทคโนโลยีรถยนต์ ในอดีต เสียงเตือนอาจจะเรียบง่าย แต่ในรถยนต์ Toyota รุ่นใหม่ๆ ระบบนี้ถูกผสานรวมเข้ากับระบบความปลอดภัยอื่น ๆ อย่างไร้รอยต่อ บางรุ่นอาจมีการแสดงผลบนหน้าจอ Infotainment เพื่อแจ้งเตือนว่าเข็มขัดนิรภัยของผู้โดยสารคนใดบ้าง ที่ยังไม่ได้คาด ซึ่งทำให้ผู้ขับขี่สามารถตรวจสอบ และเตือนผู้โดยสารได้ง่ายขึ้น สะท้อนถึงปรัชญาของ Toyota ที่มุ่งเน้นการส่งมอบคุณค่า และความปลอดภัยให้กับผู้ใช้งานทุกคนอย่างต่อเนื่อง มาที่ฝั่งยุโรปกับ MercedesBenz ผู้บุกเบิกด้านนวัตกรรม และความปลอดภัยมาโดยตลอด MercedesBenz เป็นหนึ่งในแบรนด์แรก ๆ ที่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของผู้โดยสาร และระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยก็ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน ให้เข้ากับความหรูหราของแบรนด์ ในรถยนต์ MercedesBenz รุ่นใหม่ ๆ ระบบเตือนนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เสียงเตือนธรรมดา แต่ยังรวมถึงการผสานการทำงานกับระบบ Pre-Safe จะเตรียมความพร้อมของเข็มขัดนิรภัยให้กระชับขึ้นทั้งตรวจพบว่ากำลังจะเกิดอุบัติเหตุ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนว่า MercedesBenz มองเห็นเข็มขัดนิรภัยไม่ได้เป็นแค่สิ่งที่ป้องกันเมื่อเกิดเหตุ แต่เป็นส่วนหนึ่งของระบบความปลอดภัยเชิงรุกที่ทำงานร่วมกันเพื่อลดความเสี่ยงให้ได้มากที่สุด Subaru แบรนด์ที่โดดเด่นด้วยระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบสมาร์ทและให้ความสำคัญกับความปลอดภัยอย่างยิ่ง Subaru มีปรัชญาการออกแบบที่มุ่งเน้นการปกป้องผู้โดยสารในทุกสถานการณ์ ระบบเตือนคาดเข็มขัดของ Subaru ถูกพัฒนาควบคู่ไปกับระบบ EyeSight ซึ่งเป็นระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง ในรถยนต์ Subaru หลายรุ่น ระบบจะใช้กล้องและเซ็นเซอร์ในการตรวจสอบว่าผู้โดยสารคาดเข็มขัดนิรภัยหรือไม่ และจะเตือนด้วยเสียงและภาพที่ชัดเจน หากมีการเคลื่อนไหวหรือเปิดประตูรถโดยที่ยังไม่ได้คาดเข็มขัด ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่ Subaru มีต่อความปลอดภัยของผู้ใช้งานในทุกเส้นทาง สุดท้ายนี้เรามาดู Tesla แบรนด์ที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีขั้นสูง Tesla ได้นำระบบเตือนคาดเข็มขัดไปอีกระดับ ด้วยการผสานเข้ากับระบบปัญญาประดิษฐ์และซอฟต์แวร์ที่ทันสมัย ในรถยนต์ Tesla ระบบเตือนคาดเข็มขัดไม่ได้เป็นเพียงแค่เสียงบีบ แต่ยังสามารถแสดงผลบนหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ได้อย่างชัดเจน และบางครั้งยังสามารถล็อกการขับเคลื่อนบางอย่างได้หากไม่มีการคาดเข็มขัดนิรภัย ซึ่งเป็นการบังคับใช้ที่เข้มงวดกว่าเดิม นอกจากนี้ Tesla ยังมีระบบที่สามารถตรวจจับได้ว่ามีใครนั่งอยู่บนเบาะที่นั่งหรือไม่ แม้กระทั่งกระเป๋าหรือสิ่งของที่วางอยู่ เพื่อป้องกันการเตือนโดยไม่จำเป็น นี่คือตัวอย่างของเทคโนโลยีที่นำมาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านความปลอดภัยอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ ของสัญญาณไฟเตือน สู่ระบบเสียงที่ซับซ้อน และเทคโนโลยี AI อันชาญฉลาด เสียง ติ๊ง เตือนคาดเข็มขัดนิรภัยไม่ใช่แค่เสียงเตือนธรรมดาอีกต่อไป แต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าด้านความปลอดภัยยานยนต์ เป็นการเตือนย้ำให้เราตระหนักถึงความสำคัญของชีวิตและทรัพย์สิน มันคือสิ่งเล็กๆ ที่ช่วยลดความเสี่ยงในการบาดเจ็บ และเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนได้อย่างมหาศาล และนี่คือเรื่องราวเบื้องหลังเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ AutoFactHist นำมาฝากในวันนี้ เสียงเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยนี้ จะยังคงเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในการเดินทางของเราทุกคน เป็นมรดกทางความปลอดภัยที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น และจะยังคงพัฒนาต่อไปเพื่อความปลอดภัยสูงสุดบนท้องถนน หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่อง Auto Fact Hist ของเรา เพื่อไม่พลาดทุกสาระความรู้เกี่ยวกับรถยนต์ที่เราจะนำมาฝากกันในครั้งหน้า พบกันใหม่ EP หน้าครับ